นั่งทำอะไรป้า
นะ
ทำอะไร
เรากินข้าวกับเขา
ฮะ ใช่เหรอ อืม
ได้ปูใจไว้อะ
เออ นั่งรอใครป้านั่งรอใครตอบสิ
นั่งธรรมดาแต่เจ๊
เมื่อ
เออนั่งธรรมดาเจ๊
ไปอะ
เจ๊เป็นคนดีนะ
เมื่
จ้า
อตอนเย็นป้ารัตนาว่าป้าย่าตอแหล
ตายโอ้ยเธอเนี่ยว่าเขานะ
เออเอา
เขาไม่เคยพูดอย่างนี้
ป้าบอกว่าอย่าบอกใครนะ
เอา
เราจะไม่เคยหยาบคายกับเขาเลยนะไอ้เนี่ยนำเรื่องอย่างนี้พารู้เรื่อง
ใช่เราสารพัด
เออ
เดี๋ยวจะบอกพี่โนด
อืมเอาไง
เราไม่เคยว่าเขานะเขาเป็นคน
ป้าย่าอยู่ป้ารัตนาว่าบอกด่า
เจ๊อย่าไปฟังมันนะไอ้นี่แหละเดี๋ยวจะบอกพี่โนด
ป้ารัตนาด่าป้าย่านี่มันอยู่จะตบมันจะเตะมัน
อืม เออ เออ
ตายแต่งเรื่อง
เออ
ป้าทำไมป้าย่าอยู่ทำไมป้ารัตนาไม่บอกมาบอก
บ้านเราตำรวจเยอะเดี๋ยวจะบอกเขาแล้ว
ทำไมไม่เตะอ่ะ
อืม
แน่นอนเลยพี่โนดพี่ดนัยพี่ศักดิ์นิน
เห็นว่าจะเตะคว่ำเลย
ดูสิเนี่ย บอกให้ไปกินข้าวพี่แบมไม่ยอมไปกินข้าวบอกจะรออาจารย์หมอปัดหลังมาบอกว่าวันนี้ไม่ได้ปัดหลังอาจารย์หมอไม่อยู่
ป้าไม่ไปทานข้าวเหรอ
นะ
จะตบด้วยไปอ่ะจะตบไปคว่ำเลย
เออ ไม่ยอมไป
วันนี้คนที่ป้าชอบด่าเขาว่าไม่อยู่หรอก
อ้าว
ป้าเมื่อวานป้าทำไมป้าไม่บอกอ่ะป้าด่า
บ้านเรานะพี่น้องเยอะนะตระกูลเยอะนะพระสงฆ์พูดอย่างนี้เลย
ป้าย่า
เออ
เห็นป้าย่าอยู่
เจ๊เขาเงียบเรียบร้อยนะ
แล้วป้าจะตบบ้างจะเตะบ้างจะตบไปคว่ำเลยบอก
เออ
พี่โน
อ้าว
ผม
ดพี่ดนัยพี่ศักดิ์นิน
ป้าพูดงั้นจริงเหรอ
ไม่ได้พูดอย่างนั้นเลยเจ๊เพิ่งจะพูดเดี๋ยวนี้ให้มันรู้เรื่องเนี่ย
เหรอไปพยายามมันไม่รู้เรื่องเลยว่างั้นเถอะ
ใช่
ใช่แหม
เจ๊เป็นคนดีกับหนูนะ
ทำไมต้องใส่ร้าย ป้า
เห็น
เจ๊บ้าน
รัตนาด้วยวะเนี่ย
ว่า
เรานะ
ป้าจะเตะจะตบด้วย
ศักดิ์นินรัตดาวัฒนาดานัยมาโนด
แล้วป้าโกกันนั้นป้าตอแหลมากเลยนั้น
มาแล้วพี่น้องมาแล้ว พี่น้องมาแล้ว
มาแต่เช้าเลย
มาแต่เช้าแล้ววันเนี้ย
ป้า
จ๋า
มาแต่เช้าบอกว่ามาถึงเราไวแหละ
เออ
เจ๊พูดดี
จ้า
เจ๊พูดดีแหมวันนี้ชง
เดี๋ยวเจ๊จุกโยสนาคุยกับ
พี่เบม
เออ
ตำรวจเยอะ
ว่าด่าพี่เบมด้วยนะเมื่อวาน
เอ้าทำไมอย่างนั้นล่ะป้า
ป้าด่าเจ๊เหรอ
เจ๊หนูไม่ได้ดั้งด่าใครปากมันนี่แหละอันตราย
เอ้า
งั้นป้าก็ด่ามันไปเลย
เดี๋ยวนะพี่โนดถือปืนหมดเลยนะ
อืม
ป้าด่ามันเลยนั่นน่ะ
แล้วป้า บอกว่าจะตบจนตบบน
ไม่ได้บอกอะไร ร้ายกาจอย่างปากเลยนะเดี๋ยวพระก็จัดการให้ตายเร็วนะ
อามไปไหนอ่ะ
อามอาบน้ำรอน้องอาร์ม
พอดีเลย
แล้วคิดเองอะไปโรงอาหารเป็นไหมอะถ้าไม่มีคนนำทางจะไปได้ไหมกินข้าวได้ไหมวันวันหนึ่งอะ
ป้าว่าจะตบ คว่ำเลย ทำไมไม่ตบอ่ะป้า ทำไมไม่ตบอ่ะ บอกเอาอยู่ทำไมไม่ตบ
อืม อืม ปรับแปลบๆเลยทำปรับแปลบๆเลย
ทำไมไม่ตบอ่ะ
แล้วสรุปแล้วเขานั่งคอยใครเนี่ย
ไม่รู้แกเลยแกนัดคงจะนัดใครไว้หรือเปล่า
เอ้า ป้านัดใครไว้หรือเปล่า หรือยังไงนัดใครไว้เปล่า
ชีวิตของหนูพระต้องรู้เรื่องแน่เลย
มันเกี่ยวอะไรกับพระแล้วมันตัวป้าอย่างเดียว
นั่นแหละพระรู้เรื่องพระสงฆ์คุยกับเราเป็นทางการหมดเลย
โอ้โห
จะมาเอาขโมยของพี่แบมอีกแล้ว
เราเป็นที่ตัง
ป้าตั้งฟังตั้งสติเดี๋ยวป้าเอ้ยคิดเองเออเอง
พี่น้องทางบ้านจะเยอะทุกคนเลย
เออทางบ้านมาอีกแล้ว วันวันนึงไม่เรียกพี่น้องได้ไหมป้าวันวันนึงเนี่ยเขาสะดุ้งกันหมดแล้วมั้งทั้งบ้านเนี่ย เรียกพี่น้องทั้งวันทั้งคืน ให้เขาพักผ่อนบ้างเถอะป้าเอ้ย
ป้าด่าป้าย่าทำไมเมื่อวาน
อ้าว อ้าว
เอาว่าป้าย่าตอแหลบ้าง
ตายเจ๊ปากมันเองเลยนะเจ๊เขาเป็นคนอย่างนี้ในบ้านเรียบร้อยใครจะ
แล้วป้าบอกทำไมบอกหลายคนนะคนนู้นก็ได้ยินคนนี้พยานมี
เจ๊อย่าไปฟังมันนะไอ้นี่บัญชาเรื่องดีพระก็จะจัดการให้ตาย
อ้าว
จะตบป้าย่ามั่งเพราะว่าจะตบไป
ป้า อ้าว
เดี๋ยวบ้านกูตะโกนดีนะพี่โนดนี่มี
คว่ำเลย
เขาไหว้ป้าไหว้ป้าที่โรงครัวเหรอ
เพื่อนตำรวจเยอะ ไม่
ว่า
ได้
ป้าจีลงกลัว
ที่โรงครัว
เจ๊หนูไม่ได้นึกถึงป้า
ตามพี่การดูตามพี่การดู
โอ้
เรียแบบนี้เลย
อ้าวอ้าวเอายังไงป้าเคลียร์มาเคลียร์ย่าเลย
ไอ้นี่นะตำรวจจะมาจับ
ป้าพูดหรือเปล่า
ไม่ได้พูดเรื่องอะไรเลยนะ
ใจเราสารพัด ตกไปคว่ำเลยว่า
เจ๊จุกเจ้าหนานะมันดำเนินการหมดเลย
แล้วป้าทำไมไม่ตบอ่ะ
โอ้ยดูมันเจ๊ดูมันพูดนะ
เออดูพูดดูพูดสำรวจป้า
เจ๊เขาเป็นคนดีเรียบร้อยนะ
นั่นที่ป้าจะตบป้าตบเจีย
เออ
เอ้ยมึงแต่งเรื่องเองเดี๋ยวมึงก็ตาย
ตามพี่การพี่การรู้พี่การรู้บอกพี่การด้วย
พระสงฆ์บอกมึงจะตายโดยอัตโนมัติเนี่ย
เออ
เขาเอาเรื่องหมดเลย
พยานมีพยานมี
เออมีพี่โนดนะคุยกับตำรวจเยอะแล้ว
เออ เออไปเดี๋ยวไปกินข้าวที่ครัวจะถามนี่ว่าป้าพูดจริงหรือเปล่า
ไม่จริงเลยนะ คนที่จริงของหนูไม่เคย
จริง ตามพี่การดูพี่การก็รู้เห็น
เอออ้าวอ้าว
เอ๊ะนะ บ้านกูตระกูลดีหมดเลยนะ
ป้าเขามีพยานหมดเลยนะแล้วป้ามีพยานให้ย่ารู้ไหม
เฮ้ยไอ้ปากอย่างเงี้ยเดี๋ยวพระก็จัดการให้มันตาย
เออเอา
เห็นว่าป้ารัตนาจะตบพี่แบมด้วย
อืม
โอ้เจ๊มัน
อ่ะ
บอกว่าจะตบไปคว่ำเลยเห็นไหม
โอ้โห
แต่งเรื่องไปหนูตัวน้อยอย่างนี้จะกูกล้า
เขาตัว
เออ
พูดอย่างนี้เหรอ
น้อย
ใช่ใช่เจ๊เห็นด้วยป้า
โอ้โห
จ้า
อียาพูดอะไรดูด้วยเขาตัวน้อยอยู่เขาจะมาทำอย่างนี้ได้อย่างไร
เจ๊เห็นด้วยเจ๊เห็นด้วยเออ ใช
ไอ้ปากอย่างนี้พี่โนกูก็จะยิงมึง
่ ใช่ดูเจ๊ดิตัวเล็กตัวเดียวเอง
เออ ดูที่เนี่ยตัวนิดเดียวเอง
ป้าว่าสองคนป้าไม่กลัวป้าตบให้โลกคว่ำหมดเลยนะ
เห็นไหมเห็นไหมป้าดูมันว่าป้าดิ
เจ๊อย่าไปฟังมันนะ
ตามพี่การดู
ป้าด่ามันเลยป้า
เดชวิทย์กูบ้านกูนะตำแหน่งใหญ่โต
ทำไมไม่สู้อ่ะ
ป้าด่ามันเลย
อืม
ตอนนี้ไม่สู้อ่ะ
ป้าด่ามันเลยป้า
ตำรวจเพื่อนพี่โนดเยอะเลย
ทำไมป้าไม่ด่ามันนะ
เออ
เออ นี่นะพระก็รู้ในใจแล้วเดี๋ยวก็มีคนมาแอบยิง
อืม
ยิงใครอะป้า
ยิงไอ้นี่แหละ
เออแล้วเจ๊ด้วย
<laughs> ไอ้ยามันโดนยิงแน่
เดี๋ยวเจ๊ช่วยมันช่วยลุมนะ เออ
ทำไมป้าว่า
ว่าป้ารัตนาได้ยังไงอะ
ป้าบอกที่ในโรงครัว
เออ
กูไม่บอกมึงละปากส้นตีนอย่างนี้
เออ
ว่าป้าย่า
ว่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวย่าจะไปถามที่โรงครัวว่าจริงเท็จ ว่าป้าพูดจริงหรือเปล่า
บ้านหนูดีนะเจ๊จุกโจสนาดานายมโนตระกูลดีหมด
ถามพี่การได้เลย
อืม
พี่การเป็นพยานเลย
พระรู้เรื่องหมดเลยนะ
ป้าแต่เขามีพยานเยอะนะป้านะป้ามีพยานคนไหนมันจะเข้าข้างป้าไหนบอกย่าสิ
เฮ้ยเพื่อนพี่โนดเยอะมากเลย
โอ้โหแล้วเขาจะมาไหมเนี่ยวันเนี้ย
เฮ้ยเขารู้เรื่องกันหมด
เดี๋ยวก็มาถึง
เขาจะมาไหมเนี่ย
มาแล้วอะ
ฮะ
กำลังเดินทาง
กำลังเดินทางมาอ๋ออ๋ออ๋อให้ย่ารอเพื่อนพี่โน่ใช่ไหม
ไม่รับปากใครทั้งนั้นแหละ
ไป อ้าวแล้วป้ามีพยานหรือเปล่า
หนู รู้ตัวดีกับพระ
เดี๋ยวป้าคุยก่อนเคลียร์ดูก่อน
หนูว่ามีพี่สาวพี่ชาย
พยานผมมีพี่การมีอยู่
ป้าบอกป้าไม่ได้พูดแต่เขาบอกเขามีพยานที่โรงครัวเยอะเลยป้ามีพยานให้ย่ารู้ไหมว่าคนไหนที่เข้าข้างป้ามีไหม
ตัวตนนะ
หาว่าป้าย่าใช้กับสารพัด
ป้ามีพยานหรือเปล่าตอบสิ
หาว่าป้าย่าต่อเลยด้วยคือ
อ้าว
เฮ้ยเจ๊อย่าไปฟังมันนะมันแต่งเรื่อง
ด่าด้วย
ป้ามีพยาน
ป้า
เดี๋ยวพี่โนดกูพี่ดนัยพี่ศักดิ์นินมีปืนทุกคน
ไหม
ด่าพี่เบมด้วยด่าพี่เบม
เดี๋ยวมึงเติมเรื่องนะเดี๋ยวมึงก็ตายโดยอัตโนมัติ
ให้รอพยานจากเขาแล้ววันนี้จะได้พยานไหมเนี่ยของเขาเนี่ยจะมาเดินทางมาหรือยังเนี่ยพยานเขาเนี่ย
หนูไม่รับปากอะไรทั้งสิ้นเลย
ของผมเต็มเลยพยานที่ลงตัว
อ๋อไม่รับปากด้วยแล้วให้
ชีวิตกูเลยเลิศนะพระพูด
แล้วเอายังไงอ่ะ
ปิดไม่ยอมรับปิด
นะ
ด่าเขาแล้ว
เอายังไงป้าเนี่ยเขามาฟ้องเป็นฟืนเป็นไฟเลยเนี่ย
ฟ้องไปเถอะนะตำรวจบ้านเราเยอะ
เออแล้วเขาจะมาเป็นพยานให้ป้าไหม
โอ้โหเพื่อนพี่โนดทั้งนั้นเลยพี่โนดพี่ดนัยพี่ศักดิ์นินเขาก็ต้องมากันเต็ม
ไม่แล้ววันนี้เขาจะมาไหม ออกมาเต็มให้ย่ารอใช่ไหมรอพยานใช่ไหม
โอ้ไม่เจ๊ก็ไม่ต้องมารอแล้ว
เอาแล้วไม่รอได้ไงเขามีพยานอยู่ที่นี่แต่ป้ามีพยานหรือเปล่า
เฮ้ย ชีวิตพี่น้องหนูเต็มที่นะหนูนึกถึงอย่างนี้พระสงฆ์สั่งเลย
โอ้อาม
ป้าเอาไปทิ้งเลยเหรอเนี่ย
เอาทำไมอย่างนั้นเล่า
ไปเอามาจากไหนเนี่ยโอ้ย
เอา
ทำไมไอ้เหี้ย
ป้าเอาไปทิ้งด้วยนะ
ไม่เอาไม่ด่า
เนี่ย
เฮ้ย
ป้ากินหมดเหรอ
เจ๊
เออ
ป้าหมดต้องมันต้องทิ้งนะมัน
หนูไม่รู้เรื่องอะไรของใครเนี่ย
ป้ากินหมดเหรอต้องเก็บทิ้งนะ
ป้าเอาไปทิ้งด้วยเนี่ยเอาไปทิ้งด้วย
เออมันจะ
บ้านหนูตระกูลดีขายของเต็มบ้าน
เนี่ยป้าเอาไปทิ้งเนี่ยเอาไปทิ้ง
ไม่ป้าแล้วใครกินไหมล่ะ
เดี๋ยวเจ๊จุกเจ้าหนาคุยกับตำรวจเยอะแล้ว
เลยเนี่ย เนี่ย
ป้าใคร
เนี่ย
ป้ากินแล้ว
กินแล้ว
ป้าเอาไปทิ้งเลย
ทิ้งเลย
กินมันต้องทิ้งถังขยะนะป้ามาทิ้งเรี่ยราดไม่ได้นะ
โอ้โหเจ๊ มันถือมาทำไมล่ะเนี่ย
โอ้ย ไม่
ป้าฟังอาย่าพูดก่อน
มันอยู่ที่มือป้าตั้งนาน
มึงนะ
หน้าบ้าน
แล้ว
เดี๋ยวพี่โนดมายิงมึง
รกไม่ได้
แต่ป้าไม่เอาไปทิ้งอ่ะ
โอ้โห กูทำอะไรอย่างนี้เนี่ย
เนี่ย
ป้ารัตนา
ไอ้เห
เอาไปทิ้งเลยอย่าเอาไปทิ้งเลยเอา
ี้ย
ป้ารัตนา
ไปทิ้งเลย
เดี๋ยวพี่โนดยิงมึงนะ
เอาไปทิ้งไอ้เนี่ย
ป้าใส่ร้ายว่าน้องอามขโมยของอ่ะ
เออ
โอ้โหวันนี้เจ้าอามเขาเลือกสีให้ตรงวันเลยนะวันนี้
โอ้ยพระสงฆ์ก็รู้เรื่องนะมึงทำกูอย่างนี้นะก็คุยกับตำรวจฟังแล้ว
วันจันทร์สีเหลือง
เอาไปทิ้งเนี่ยเอาไปทิ้งเลย
วันนี้เลือกชุดให้ยายตรงวันเลยนะ
เนี่ยเอาไปทิ้งเลยเนี่ย ทิ้งเลยเนี่ย
เออ
พี่โนดจัดการมึงนะ
ป้าจะทำร้ายหลานทำไมล่ะ
ป้า
เจ๊
ป้า
กินแล้วก็เอาไปทิ้งดิ
มึงทำอย่างนี้นะ
ไม่
เนี่ย
ป้า
เอาไปให้เขารีไซเคิล
จ้า
ตกลงใครกินหมดอ่ะแล้วมาทิ้งที่ป้า
ไป
เออใครทำ
อะไร
เฮ้ยต้องมีคนเฮี้ยน่ะ
อ๋
อ้าวอ้าว
มันอยู่ที่มือป้าตั้งนาน
อ
ป้ากินเองอ่ะ
แล้วเอา
ไม่ใช่คนดีแล้วเว้ย
ป้าต้องเอาไปทิ้งดิเนี่ย
มึงนะเดี๋ยวพี่โนดยิงมึงนะ
เอาไปให้เขา
เออให้ยิงไปเลย
เดี๋ยวย่าจะไปหาพยานที่ครัวว่าจริงไหมว่าป้าย่า
เจ๊มึง
เอานี้
ว่าป้าย่าจริงหรือเปล่า
เอาไปให้เขารีไซเคิลมันมีขาย
เดี๋ยวจะไปหาพยาน
เนี่ยมันมายัดใส่ตัวหนูนี่เจ๊
อ้าว
ก็มันของป้าก็ป้าไปทิ้ง
อ้าวเอายังไงอ่ะ
โอ้โห
อ่ะ
มึงเป็นใครมาทำอย่างเงี้ยนะ
โอ้ย
เออเออ
เดี๋ยวพี่โนดยิงมึง
เออเออ
กูเป็นพยาบาลนะ
หลบให้ทันนะเขาบอก
เอานี่เอา
เจ๊มันทำท่าทางนะ
ไม่ช่วยใครด้วยนะวันเนี้ย ตัวใครตัวมันน่ะอยู่กันเนี่ยอยู่แค่
มาเนี่ย
มึงโดนแน่
เนี้ยเอา
เอาไปทิ้งเลย
เลยนะพี่โนดพี่ดนัยพี่ศักดิ์นินเขาจะ
เออเอา
เอาไปทิ้งเลยวางเกะกะน่ะ
ยิงมึงหมดเลย
ป้าทำไมไม่รู้อ่ะเห็นด่าเขาเมื่อวาน
เออ เออเอา
วันนี้ไม่รู้อ่ะ
เออเอา
ด่าพี่เบนด้วยด่าป้ายาย่าด้วย
เนี่ยเอาไปทิ้งเลย
เอาเอา
ทิ้งเลยเนี่ย
อ่ะป้า
เดี๋ยวพี่โนดเล่นงานมึงแน่เลย
ป้าทำไมไม่ตัววะ
มีการแอบด้วยนะเออ
ป้าเอาไปทิ้งเลยเนี่ย เนี่ยเอาไปทิ้งเลย
เนี่ยมีการแอบด้วยนะ
เนี่ย
กินไม่เคยทิ้งไม่เคยเก็บเลย
มึงทำนี่ฮะ
วันก่อนกันไอ้นั่นไอ้
ไอ้เหี้ยกูเป็นพยาบาล
ทิ้งเรี่ยราดหมด
อะไรนะไอ้เม็ดขนุนอ่ะ
นะมึง
ป้าอะไรอยู่ในหลังอ่ะ
ใส่
เหรอใส่กางเกงเหรอเม็ด
กางเกงเลย กางเกง
เอาไปเหน็บไว้ใน
ขนุนน่ะ
ไอ้ขนุนใส่ในกางเกงเลย
หลังอีกดูสิ
เอออยู่ไหนวะเม็ดขนุนไปไหนวะ
เจ๊มันมายัดใส่หลังหนูนี่เดี๋ยวพี่โนดมา
อ๋อ
เม็ดขนุนไปไหนวะ
ถือปืนมาหมดเลย
เอาไปเหน็บไว้ในเสื้ออีก
แค่เอาไปแล้ว
ทุกคนมีปืน
ดูสิ
วันก่อนนะ
หมด
เหรอไปเหน็บไปไหนวะเนี่ยอาร์ม
พี่ยัดในกางเกง
เมื่อวานเนี้ยแกยัด
ขนมหวานเม็ดขนุนไปไหนเมื่อวานเนี่ย
แกไปกินแล้ว
อาจารย์หมอว่าให้ถุงนึงไปไหนเนี่ย
ขโมย
ฮะ
เนี่ยคนนี้ขโมย
เม็ดขนุนเขาไปไหนวะ
ก็เอาให้ผู้ชายไง
เอา
เอาไปผู้ชาย
ให้ผู้ชายหล่อๆ
โอ้โห
กูนะถูก
เอาให้ผู้ชาย
ยิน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 
แต่งเรื่องทั้งนั้นนี่มึงก็โดนตายโดยอัตโนมัติของนะมึงนะ
ป้า ไม่ขนุนให้ใครกิน
แต่เรารู้ทันใน
เนี่ย
เดี๋ยวพี่โนดมานะถือปืนมากัน
อามนะ
เอาไปทิ้งเอาวางไว้อะไรเกะกะ
หมดเลย แล้วมึงมา
เอาให้เขา
ทิ้งใส่หน้ากูทำไมอ่ะ
มันวางอยู่ตรงมือป้าตั้งนานแล้ว
แค่ขวดอันเดียวก็ทะเลาะกันได้
โอ้ยมึงไม่ใช่คนพิเศษอย่างนี้นะพระสงฆ์รู้
เอออยู่สองคนเขาต้องกันได้อะ
มันอยู่ตรงมือป้าตั้งนานแล้วนะ
อยู่ในห้องเหมือนกันอ่ะ
เดี๋ยวเขาเทศแล้วนะมึงคนยิงมึงหมดเลย
อยู่ในห้องเหมือนกันอ่ะเลี้ยวกันอยู่สองคนอ่ะยายหลาน
ตกเห็นมันขัดตาเนี่ยมันเลยบอกว่าให้เอาไปทิ้งอ่ะ
ป้าใส่ร้ายน้องอามว่าไปขโมยของเขา
เมื่อวาน ยาย่าให้ป้าพับผ้ามีการต่อรองนะไว้พับพรุ่งนี้ได้ไหม
ป้าใส่ร้ายทำไม ตบเลยน้องอามตบเลยตบเลย
การต่อรองด้วยนะให้พับผ้า พับครึ่งหนึ่งแล้วบอกว่าพรุ่งนี้ต่ออีกครึ่งหนึ่งว่ะ
ต่อครึ่งหนึ่ง
ไม่มีการต่อรองพับผ้าด้วยนะ
ชีวิตจริงไม่จริงพารู้เรื่อง
ป้าด่าป้าย่าทำไมวันทำไมไม่ยอมรับ
เออ อ้าวยังไง
ใคร
ป้า
ยังไง
ตายกูไปด่าอะไรเขาแล้วนะ
ด่าที่หนุ่มกลัว
เอาใส่
เออ
ไอ้ปากอย่างนี้เดี๋ยวมึงตายโดยอัตโนมัติเลยนะพี่
กูจะตบไปคว่ำเจอคว่ำ
เออ
โนจะมายิงมึงนะ
กูไม่กลัวหรอกนะ
เอาเหอะ
เออเออ
ทำไมป้าไม่ยอมรับอ่ะนี่ไม่กลัว
ไปเดี๋ยวอาร์ม
โอ้ย
พายายไปกินข้าวเดี๋ยวจะไปเคลียร์ในครัวซิว่า
กูไปด่าเขาทำไมแล้วพี่สาวอย่างยุ่งเป็นคนดีอ่ะ
เขาพูดในครัวจริงหรือเปล่า
เจ๊อย่าไปฟังมานะ
ถามพี่การได้เลย
เดี๋ยวยายต้องไปหาพยานให้
มันแต่งเรื่อง
ถามพี่การ
ได้วันเนี้ย
เจ๊จุกเจวัฒนาดาในยมโนดพูดกันเต็มแล้ว
เลยพี่การมีพยานด้วย
เออโอเคเดี๋ยวก่อนนี่มีการเคลียร์
เดี๋ยวเหอะ
เงินเวลาเติมเนี่ย
ว่าพูดจริงหรือเปล่า
ด่าพี่เบมด้วยนะด่าพี่เบมด้วย
นั่น
ตู้อะ
พยานเต็มเลยนะ
นั่น
เจ๊มันแต่งเรื่องนะ
จ๋า
ข้างหน้า
ตัวมันนั่นแหละปากไม่ดี
อืม
เดี๋ยวพารู้เรื่องนะ
ป้าด่าคนเดียวผมไม่ได้ด่าเลย
เดี๋ยวจะมีการเคลียร์ต้องหาพยานก่อน
มึงแต่งเรื่องอย่างนี้เดี๋ยวมึงตายโดยอัตโนมัติ
ใส่ร้ายคนไปทั่วเลยตัวเองทำผิด
เออมึงพูดไปเถอะ
เออเออพูดไปเถอะ
เดี๋ยวพระก็จัดการ
แล้วป้านอนกี่แตกกันเมื่อคืนเห็นไหม
เอ้าป้า
เนี่ยเจ๊แม่มันแต่งเรื่องนะ
เอาอีกเอาอีก
จริงไหมเนี่ยป้า
กูเป็นคนบริสุทธิ์ผุดผ่องนะ
คนนี้
เอาอีก
เดี๋ยวเลยนะเจ๊
แล้วไปเก็
พยานเยอะมากเลยป้าเอ้ย
บขี้ด้วยนะหน้าห้องน้ำขี้แตกไว้
เจ๊มันเป็นชาวบ้านมันมาแต่งเรื่องนี้ได้ไงเดี๋ยวพี่โนนนะมีเพื่อนตำรวจเยอะเดี๋ยวมึงโดนยิงแน่
อืมอืม
แล้วป้าขี้แตกไปเก็บเลย ไป
มึงพูดไปเฮ้ยเฮียอย่างเงี้ย เดี๋ยวนะบ้านกูนั้น
ไปกินข้าวก่อนเลยไปเลย
แล้วป้าย่าไปถามเลยพี่ต้องกลัวพยานมีเยอะ
ได้เวลาแล้วเร็ว
ป้าลุกไปกินข้าวแล้ว
ไปลุกไปกินข้าวน้องอาร์มพาไปกินข้าว เดี๋ยวจะไปหาพยานเนี่ย
ป้าลุกแล้ว
ไปป้าไป
ลุกขึ้น
ด่าป้ายาย่าด้วยด่าพี่เบมด้วย
ลุกขึ้นเลยไปกินข้าวให้ไวมาใส่รองเท้า
ป้า ป้าพูดก็
วันนี้ไม่ต้องปัดหลังอาจารย์หมอ
ยอมรับ
เอาพี่เบม
ไม่อยู่มากินข้าวเลยไปใส่รองเท้าให้ไว
ป้าเห็นว่าป้าจะตบพี่เบมทำไมไม่ตบอ่ะ
อืม
ป้า ทำไมไม่ตบอ่ะ